สวัสดีครับทุกคนผม Zalvo และวันนี้ผมมีข่าวดีๆมาบอกครับ ก็คือช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว เย้ โดยสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษ ก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้ครับ มีทั้งหมด สาม แบบก็คือสมาชิกบรอนซ์แซด แปดสิบ บาทต่อเดือนก็จะได้ Loyalty Badge หรือคือตาประจำช่องนะครับ แล้วก็มีอีโมจิน้องน่ารักมากมาย อีโมจิตอนนี้อาจจะยังมีน้อยแต่กำลังจะทำเพิ่มให้อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีให้ใช้เต็มไปหมดเลย perk หรือว่าสิทธิพิเศษต่อไปนะครับ ก็คือสมาชิกบรอนซ์จะได้แชทเฉพาะสมาชิกในไลฟ์ด้วย ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดบ่อยมากครับ เพราะว่าตอนนี้แชทในไลฟ์ยังไม่ได้ flood หรือว่าเยอะขนาดนั้น แต่ว่าในอนาคตนะครับถ้าหากว่าแชทเยอะเกินไปอ่านไม่ทัน อาจจะเปิดแชทเฉพาะสมาชิกในไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้มาคุยกันแล้วอ่านง่ายๆ สมาชิกบรอนซ์นะครับจะการันตีตอบทุกคอมเมนต์ทันที ตอนนี้คอมเมนต์หลังๆเริ่มค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วผมอาจจะพลาดอะไรไปบ้าง ถ้าเป็นสมาชิกนะครับผมจะตอบคอมเมนต์ของสมาชิกก่อนเลย ดังนั้นก็คือถ้าเมนต์ปุ๊บอาจจะตอบปั๊บได้เลยครับ และอีกสิทธิพิเศษหนึ่งสำหรับสมาชิกบรอนซ์แซดครับผมก็คือจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน ในปัจจุบันนะครับผมจะมีตารางอัพคลิปอยู่ แต่ถ้าเป็นสมาชิกบรอนซ์ผมจะแปะลิงก์ให้ดูคลิปอันใหม่ก่อนคนอื่นเลยทีเดียว และถ้าหากอยากสนับสนุนผมเพิ่มไปอีกครับ มีสมาชิก Silver Z ครับผม ถ้าเป็นสมาชิก Silver นะครับจะได้สิทธิพิเศษเหมือนกับสมาชิกบรอนซ์ทุกอย่างเลย ก็คือมีทั้งตรา มีทั้งอีโมจิ แต่จะมีบวกเพิ่มเข้าไปเยอะเลยครับ ก็คือจะขึ้นชื่อท้ายคลิปตราบใดที่ยังเป็นสมาชิกอยู่ ผมจะเขียนชื่อขึ้นชื่อท้ายคลิปให้เลยครับ และก็จะได้อัปเดตชื่อคลิปต่อไปก่อนใคร คลิปใหม่จะเป็นอะไรจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง สมาชิก Silver ขึ้นไป ก็จะได้รับรู้ก่อนเลยครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปนั้นได้ด้วยครับผม แล้วก็สามารถร่วมโหวตในโพลสมาชิกได้ด้วยครับ ซึ่งหลังๆผมจะทำโพลหลายแบบเลย อาจจะมีโพลให้โหวตเฉพาะในสมาชิกด้วย และสุดท้ายครับสำหรับ Silver ก็จะได้ภาพไกด์ comp tft ก่อนใคร ทุกคลิปเวลาผมทำเกี่ยวกับพวก comp อะไรประมาณนี้ ผมจะศึกษาแล้วก็นั่งทำเป็นไกด์ดูครับ ให้ตัวเองดูด้วย เรื่องการวางตัวเรื่องการหาไอเทม เรื่องการจัด carry หรือว่าเรื่องการโยกย้ายไปเล่น comp อื่น ผมจะทำเป็นไกด์ให้ดูง่ายๆเลย ถ้าใครเป็น Silver ผมก็จะแปะไกด์ comp นี้ให้ดูกันก่อนใครเลยครับผม ถ้าว่ารักผมสุดๆ ก็เป็นสมาชิกโกแซดได้เลยครับ ทองงามอาราม เพิ่มราคามานิดนึง หกร้อย บาทต่อเดือน แต่ได้สิทธิพิเศษแบบสุดๆ ก็คือร่วมเล่นในไลฟ์ได้เลยไม่ต้องลุ้นกดเข้าตอนเปิดห้อง ตอนนี้นะครับเวลาเล่นในไลฟ์คนอาจจะมาเล่นกันค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นสมาชิกโก ผมจะชวนเข้ามาในห้องก่อนได้เลยครับ ไม่ต้องลุ้นกดเข้า โดยสามารถเล่นก่อนได้เลย หนึ่งถึงสอง รอบครับผม ก่อนที่จะเปิดห้องในเกมให้คนอื่นได้เข้ามา และถ้าเป็นสมาชิกโกครับผม ผมจะอ่านชื่อขอบคุณทุกคลิป อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คลิป ถ้าเป็นสมาชิกโกอยู่ แล้วก็สุดท้ายสามารถเลือกคลิปต่อไปที่จะให้ผมทำได้เลย หลายๆคนมีแนะนำคลิปน่าสนใจมามากเลยครับ แต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างเยอะเลยอาจจะทำได้ไม่หมด แต่ถ้าเป็นสมาชิกโกอยากได้คลิปอะไรอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คลิป ให้ผมทำได้เลย ผมยินดีจัดให้ และทั้ง สาม สมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะสมาชิกระดับไหนจะได้ role พิเศษอยู่ใน Discord ครับผม และอีกอย่างก็คือตอนนี้ช่อง Zalvo ของเรามี Discord ประจำช่องแล้วครับ ลิงก์ Discord จะอยู่ในคลิปทุกคลิปหลังจากนี้เลยสามารถกดเข้ากันได้ ใครอยากได้ role พิเศษก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับ โดยใน Discord ครับผมก็จะมีภาพไกด์หรือจะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอัปเดตเกี่ยวกับช่อง ถ้าใครอยากหาตี้ลง rank tft ก็เข้ามาหากันในห้อง Discord ได้นะครับ หรือมาเมาส์กันก็ได้ ถือว่าเป็น community เล็กๆน้อยๆของพวกเรา Zalvo สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าไม่ได้เป็นยังไงผมก็จะขยันทำคลิปให้มีคุณภาพต่อไป โดยทุกอย่างที่ได้สนับสนุนจากสมาชิกนะครับ ก็จะนำมาพัฒนาช่องให้มีคอนเทนต์ดีๆ เสียงใสๆ ภาพสวยๆ ในอนาคตมากขึ้นไปอีกครับผม ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด subscribe เข้ามากดไลค์เข้ามาเม้น แค่กดเข้ามาดูคลิปผม แค่นี้ผมก็ดีใจจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมและเจอกันในช่อง Discord และใน YouTube ครับผม